ลือไม่มาเนี่ย
แล้วไปไหนอ่ะ
ไปจุดฟาง
เฮ้ยรถเขาด้วยขับก็ ไม่ค่อยคล่อง ไม่คุ้นมือ
ฮะ อะไรอะ
ติดงานกลางใช่ไหม
ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับผม วันนี้ออกงานสองคันครับสงกรานต์เราก็ไม่ได้หยุดลงสีแถวบ้านไม่ปิดลงสีใหญ่นะฮะ เป็นข้าวก็ขอห้าเจ็ดนะครับเป็นข้าวนาดำเกี่ยวอยู่ทุ่งยันยาวนะครับ โอเคให้โอลงเทเลอร์ก่อน เอาละครับเพื่อนๆวันนี้ให้พี่โอกาคนาไปก่อน นู่นนะครับตะลือมาก่อน ลงสีใหญ่ไม่ปิดนะฮะลงสีไพบูลย์ ไปเราไปดูตะลือกันนู่นอยู่ปลายนาเลยเพื่อนๆดูดีนะฮะ ก็ขอห้าเจ็ด ดูสิ เหลืองจ้าเลย เสียงงานบวชนะเพื่อนๆนะ ข้าวเขาดูดีนะเนี่ย นี่ครับเพื่อนๆยิ่งมาทางล่างข้าวยิ่งดี บ้า ดีกว่าทางบนอีกเนี่ยดูรวงดูอะไรเลยต้นเขียวแต่เหลืองเหลืองจ้าเลยฉ่ำเลยงวยดีจังเลยนะ เฮ้ย โหดูรวงดิ กี่วันแล้วเนี่ยนายยัน ข้าวอายุกี่วันเนี่ย
ร้อยก็จะที่หกร้อยหกวัน
โอ้ร้อยหกวันเกี่ยวได้เหรอแต่นาดำอะเนาะ
ดำอ่ะ
แต่ต้นมันยังเขียวอยู่เลยเนี่ย
เออดูต้องรักกรอบไหมนะ
เออแต่รวงเหลืองแปลก
เออเห็นไหมมันมันโดนไอ้บัวบ้างอ่ะ
อืม
บอกว่าบัวมันเลีย
เขียวเลยนะรวงเบลเลอร์เลยดิ แต่แต่มีบัวมั่งจริง
แต่ ต้องลมหน่อยพาเลาะนะ เลียไม่เมียว
สู้ต้อมไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้
ต้อมแน่นตึกเลยอ่ะ
อีบัวมันเลีย
อืม
โอ้ยหน่วยตอมตอมอยากเขียวเขียวไปทางเขียว
โผล่แล้วนะ โอ้โหนี่เละอะเนี่ย
แล้วไอ้นี่ไหนวะเนี่ย เนี่ย
อืม
ทำไงได้
ไม่ทำไม่พร้อมกันเนาะ
เออทำไงได้มีเล็กๆข้างหน้าหน่อย
โหนี่ล้มหน่อยเลยเนี่ย ก็ดีนะผ่านฝนมาเนาะ
เออหมูเขาว่าสิบหกสิบเจ็ดคนหนักเลยอ่ะ
ฝนน่ะ
เออ
เอาอีกแก้ว
เออหนักไอ้ตุ๋ยบอกยันเอาแข็งอ่ะ
โอ้ อ่าไปเพื่อน นานๆนานๆนะไม่ใช่ตะลือ จำผิดเห็นไปรถตะลือ ตะลือไปจุดไฟลืมลืม ขึ้นได้ไหมนะ โอ้ ขึ้นได้นะอีกทีนึงให้หัวคะน้าขาดได้แหละถึงจะได้ ไม่ได้แล้วแล้ว จะมีกระจอบฟันแง่แล้วหน่อยเนาะ <laughs> ขึ้นตรงไหนได้เนี่ย เอา เอาตามสเต็ปรุ่นใหญ่เอา ไม่ขึ้นนัก หาทางขึ้นใหม่ดีกว่า เป็นแง่ตรงนี้ เดี๋ยวค้ำปาก ขึ้นทางกลางๆหาขึ้นทางกลางๆอ่ะขึ้นได้ไหมไม่ก็ต้องเอากระจอบมา ไม่มีน้ำไง เปลี่ยนที่ใหม่ อีที่นี้ต้องขยี้หัวคะน้าให้ขาดแล้วเพื่อนๆ ไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นแล้วเดี๋ยวก็จอบมาฟันนะนั้น เดี๋ยวก็จอบมาขุดเดี๋ยวก็จอบมาขุด เรียบร้อยไปแล้วเพื่อนๆ ไม่ขึ้นกระจอบไม่มี เดี๋ยวติดหัวนี่อีกเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวพี่โอดึงขึ้นไม่ขุดแล้วเหนื่อย อากาศร้อนด้วยเพื่อนๆ เอาโซ่มัดโยงขึ้นดีกว่า เดี๋ยวเอาโซ่คารถเกี่ยวไว้เลย เพราะว่านาค่อนข้างจะเป็นขั้นบันไดนะครับไป แบกโซ่อีกแล้วพี่น้อง เด็กความ อ่าโอเคครับเพื่อนเดี๋ยวให้พี่โอ เทป่ะพี่โอเกี่ยวเต็มรถพิกับแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาโซ่มาแล้วนู่นอ่ะเดี๋ยวจะลงไปดึงแล้วนั่น นี่โซ่อยู่นี่
อ่าก็
เดี๋ยวหัวนาไหนสูงเดี๋ยวบิดให้ขาดให้หมดเลย ขยี้ขยี้เลย เวลาขึ้นจะได้ขึ้นง่ายๆไงเดี๋ยวอันปลายอ่ะเดี๋ยวให้เกี่ยวอันเดียวพอ เกี่ยวคันเดียวเพราะว่า เผื่อมันขึ้นไม่ไหวเราไม่ได้ขุดไงก็เอาไว้โยงขึ้นแค่นั้นเอง
แบกโซ่นี่นะ
บอกตรงโซ่เส้นนี้นะโคตรไม่ถูกชะตากันเลยเนี่ย เห็นแล้วขยงเลยเส้นน่ะ
ก้าวบอกไปขึ้นกล่อง
โอ้ย ดูทีเนี่ย เส้นนิดเดียวเอง
วันนี้บอกแกเลี้ยงกล่องเดียวไม่พอนะวันนี้นะ
อู้ ต้องอ่ะ
เห็นโซ่ทั้งหมดแรงเลย
ไม่ใช้อย่างนี้ก็ไม่ได้
ไม่ใช้ขาดหมดละ
โอ้ย อ่ะโอ้ถ่ายดิ
เอ้ย
ไป โซ่มัดติดตูดอ่ะ
อืม
ตะลือไม่มาที่ไรทุกที
อืมไม่ดีเลยว่ะตะลือไม่มาเนี่ย
แล้วไปไหนอ่ะ
ไปจุดฟาง
เฮ้ยรถเขาด้วยขับก็ ไม่ค่อยคล่อง ไม่คุ้นมือ
เจ้าของก็เชื่อง่ายด้วย
เอามัดคานเลยเนาะ
หื
มัดคานเลย
นี่แหละรูเนี่ย
มัดรูมันเลยดิ
ทีหลังต้องเตรียมค้อนเตรียมอะไรที่หูร้อยว่ะ อ๋อทำให้เรียบร้อยเลยติดเรื่อยเลยเนี่ย ร้อยซื้อสลิงนี้รุ่นนั้นก็ไม่เอาเอาค้อนขายพันเดียวจุดขาย โอ้
เออ
มันเบาสลิงอ่ะ
ใกล้หาก็อยู่ใกล้ๆอ่ะ
แจ๋วเอา
ตอนนี้ห้าวันก็หมอก็ไม่รู้เขาเลิกแล้ว
เออเออ
ไม่จริงๆอ่ะพวกกันขายพันเดียวอ่ะยี่สิบวา
เอา
ไม่เอาอ่ะ ของใหม่นะเขาของ
โอ้ย
ของหลวงอ่ะทีนี้เขา
เฮ้ยมัดหูล่างดิหูหูในอ่ะ
เบิกเบิกมาทีนี้ เขาขุดคลองชลประทานใหญ่นะ
ล่างล่าง
โอ้ตันปิ๊กเลย
อืม
นี่แหละมันจะขึ้นอยู่แล้วแค่ตรงๆ
แต่ผมก็ขึ้นแล้ว
เป็นไรหรอก
มันจะขึ้นอยู่แล้วแต่มันหมด มันหมดแล้วกูหมดเลย
เกลียดมากเลยโซ่เส้นเนี้ย
นี่สองขา
ดอกเดียวก็ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย ไม่ได้สักดอก
เอาอีก ขายังห่วงอีก
แรงกำลังจะฟื้นเลยเจอโซ่ไปไปหมดอีกแก อืม เอ้ย
แล้วมาแบบบนเรือเนี่ย
มาเดี๋ยวเขามา
ฮะ
เดี๋ยวเขาว่ามาเดี๋ยวเขามานะ
มา มายังหลงเสร็จเสร็จแล้วเหลือที่แข็งๆเลย อะไรยัดได้อ่ะ
อะไรหนาวเนี่ย
อ่ะเหล็กเนี่ยอ่ะ
ต้องยัดด้วยแล้วแค่นี้พอไหม
เอาเหล็กก็ยัดยัดได้ไหม
เอามามา
ทางเนี้ย
อืมอืมอ่ะอยู่
ไป ไป
อยู่แน่แน่
อยู่นี่แหละไปไปไหน นั่นเดินเรื่อยๆอ่ะโอ้ยลืมเก็บรองเท้าเดี๋ยวเจ๊งอีก หมดรองเท้าก็หายเอานั้นนั่งฝากหน่อย โอ้ โอ้ เดี๋ยวให้นันเดินฟรีก่อนเดี๋ยวบอก
เอากระจกด้วย เอากระจกด้วยให้มันตึงโซ่ก่อนดิให้โซ่มันตึงก่อน
เอาเฮ้ยนันเดินก่อนเลยโอ้เร่งเครื่องลอยๆ นั่นเดินเรื่อยๆอ่ะให้แท็กหมุนเรื่อยๆอ่ะ เอาโอ้ค่อยๆเดิน แค่นั้นแหละ เรื่อยๆเรื่อย ลงแรงมั้งน่ะ เบาเบาน่าเดิน เบาโอ้เบา นั่นเดินเลย ได้แล้ว พอโอ้ดับ พอ เพื่อนเพื่อนแค่นั้นแหละ เดี๋ยว เกี่ยวข้างล่างคันเดียวเผื่อดึง ให้อยู่บนคัน ไปเพื่อนขึ้นแล้วเอาโซ่มัดไว้ที่ตูดเลย อันนั้น เดินไปเถอะไม่ต้องเกี่ยววะมันชันเมื่อกี้ได้เดินมาผมขยี้หัวนามาลงมานะ เละหมดเลย เงี้ย นุกหนาน เหนียวไม่มีน้ำ หอบฟางก็ขี้เกียจหอบเป็น รถปิกอัพมาเนี่ยพอจะขึ้นนะเชื่อเหอะ ดึงกว่าง่ายดี ดูดีนะ เหนียวหนับเลยแต่ฮะ เดินไปเลยอย่าไปเกี่ยวเลยเดี๋ยวขึ้นไม่ได้อีกมันสูงอ่ะ ข้าวมันเยอะแล้วอ่ะ เพื่อนเดี๋ยวขอยั้งเหนื่อยก่อนนะ ไหวเหนื่อยจริงๆดูเละหมดเลย ก็เดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยว เราให้พี่โอเกี่ยวนู้นเดี๋ยวให้คันเนี้ยคันนั้นน่ะ คันที่ไม่ได้มัดโซ่ไว้ที่ตูดอะของพี่โอมัดโซ่ไว้ที่ตูดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้พี่โอเขากันคนาไปรอบๆแล้วให้นานๆลงไปเก็บอันลึกเอาไว้ดึงขึ้นคันหนึ่งถ้าลงไปทั้งคู่ เจ๊งไอ้จุก <laughs> ไป อ่าเลยครับเพื่อน เต็มรถที่สองนะครับ ข้าวสวยเปล่าเดี๋ยวไปดู โอ้ แดงแป๊ดเลยเนาะ พอได้เลย เที่ยวแรกไปเขาตีราคาให้เจ็ด เจ็ดพันหกป่ะ แล้วไปเจ็ดพันหก ยังเหลืออีกนะครับ อันนู้นขึ้นมาแล้วแล้วนั้นไม่ได้เกี่ยวเต็มมาเกี่ยวมาประมาณสักเกียร์เนื้อมั่งแล้วชิงขึ้นมาก่อนนะสงสัยขี้เกียจให้ไปดึงอะเพื่อนๆ ก็เลยไม่ได้อัดเต็มมา ทีแรกที่เขาที่เขาอัดเต็มมาเจ้าของนาบอกให้ไปเอาทางปลายมาไงเพราะทางปลายมันเหลืองกว่า เต็มรถคันนี้ตกสี่เกียร์ได้ พวกห้าเจ็ดเนี่ยน้ำหนักดี ก็สวยนะข้าวสวยอันเนี้ย โอ้เต็มอะเต็มกล่องเพื่อนเต็มกล่องเต็มกล่อง เดี๋ยวเราไปเที่ยวขายข้าวกัน ลงสีไพบูลย์ครับลงสีใหญ่ปะ อ่าเนี่ยชาวนาช่างก่อนแล้วค่อยขายไปเพื่อน ลงไปถ่ายข้างในก็ไม่ได้เดี๋ยวเขาล่อหน้า ลงสีใหญ่ด้วย
เอาเอา
เฮ้ยมันจะออกอะพี่จะถอยอะ
เออกูไม่เห็นไอ้เหี้ย
เขาจะว่าเราปาดแซงเขาไหมเนี่ย ก็เราไม่รู้เนาะ
กูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เออ ไม่ผิดคนไม่รู้ไม่ผิด
กูจะรู้ไหม เออ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูตอนคนเขาพี่จะใช้คนลงใช่ไหม ใช้เครื่องดึงใช่ไหม
ดำ
โอ้เอาเดี๋ยวนี้มีดัมแล้วเหรอ โอ้ ไปแต่ช่างกิโลก่อนสี่เกียร์ขึ้นแน่นอนเลย ได้ประมาณสี่ตันเนาะ
ได้
เนี่ยเมื่อใช่เปล่าเนี่ยแท่นดูดข้าว น่ะเขาจะมีเข็มดูดตรงนั้นน่ะเนี่ย เนี่ย มาเราหันมาแล้วนั่นน่ะเขาจะดูดข้าวบนรถเราขึ้นไป แล้วก็ไปบดดูเม็ดแล้วก็ไปตีราคา ตีราคาเสร็จถ้าเราพอใจเราก็ขายถ้าเราไม่พอใจเราก็ออก แต่เราจะออกไปไหนได้แล้วในเมื่อโรงสีเปิดโรงเดียวเพื่อนๆยิ้มหวานกันไป <laughs> เท่าไรก็ต้องขายแล้วครับ เนี่ยทะเบียนรถของคันนี้แล้วก็จะเก็บตัวอย่างข้าวไปแล้วแล้วก็ตีราคา แล้วพอเราก็ไปดัมในนู้นในโรงสีนู้นแล้วก็จะเก็บตัวอย่างมาดูอีกว่าเรา ยำข้าวมาขายเขาไหมอ่าถ้ามันไม่สวยอย่างที่เขาตีไว้เขาก็ตัดราคาลงไปอีก เนี่ยครับเพื่อนตอนนี้เราเข้ามาในโกดังข้าวแล้ว ค่อนข้างแบบ ลึกลับ และมืดต้องเปิดไฟอ่ะเดี๋ยวพวกล่อนู่นนู่นนู่น เดี๋ยวรถตักล่อนี่ นี่ดันมาแล้วโอ้ โห บ้าที่นี่คนมัดโซ่เป็นผู้หญิงนะพี่นาฏ
ตรงนั้นเลย
บัดโท ต้องลงไปไหม
ลองสักหน่อยไหม
เลย แต่รถคันนั้นลงแล้วออก เลย โอ้ผู้หญิงขับด้วยนะเก่งโคตรเลย น่าเป็นงานเพื่อนโอ้โห เฮ้มีการโยกมีการโยก โน่นพี่นาต้องถอยขึ้นนู่นเลย
รถไฟรถหอมเนี่ย
เหรอ โอ้ อย่างแรงเลยแคท เก้าห้าศูนย์ เอฟ ดูมีแต่ละอองข้าวเพื่อน โอ้ยกไปแล้ว แน่นอนเลยใช้ผู้หญิงขับเลย ฝีมือจัดเลย อ่า โอ้ยืนมั่วซั่วไม่ได้นะเพื่อน เดี๋ยวรถตักเหยียบ ยาวเลยพี่
ขึ้นไปเลี้ยงก่อน
ฮะ
แล้วมีแผน
นั่นแหละตรงเลย ตรงละ จะติดหูแน่ป่ะไม่รู้เนี่ยเพื่อนผมไม่น่าจะติดอ่ะ ฮะ อะไรอะ
ติดงานกลางใช่ไหม
ตรงถอยเลยไม่ติดหรอก รถเตี้ยด้วยอ่ะ เอาค่อยเบรกไปเลยไปเลย เฮ้ยติดว่ะ ติดหมดเลยเพื่อนถอยได้แค่นี้เนี่ย ยกแล้ว ก็ต้องโรยไปแบบนี้แล้วเพื่อน พี่นายมันติดหูแหนบแล้วพี่อ่ะ
ใช่
ต้องโยกออกอ่ะ ขาเกียร์ไว้ป่ะนะ
สูงเกิน
เออตรงตรงกลางสูงเกินไอ้เนี้ยที่เขาหลบหลบกระบอกกันเพื่อน
กลางอ่ะ
ไม่เหมือนของเสียพันนะเสียพันเขาไม่ได้สูงอย่างเงี้ย อ่ะโอเคเพื่อนมาได้แหละเรียบร้อย อ่ะโอเคครับเพื่อนน้ำหนักรถตันเก้าสิบกิโล หนึ่งพันเก้าร้อยสิบกิโลกรัมน้ำหนักรถเปล่า เดี๋ยวดูจะได้ เท่าไหร่ ยังไม่ให้ขึ้นเหรอ อ้าวผลแล้วอืม ก็นี่คือนี่ตัวอย่างข้าวของเราที่เราดัมเมื่อกี้นี้ ความชื้น ยี่สิบห้า ความชื้นไม่เยอะนะเนี่ย ราคา เจ็ดพันเจ็ด โอ้สี่เกียนยี่สิบแปดนุ่น
บอกแล้วยี่สิบสามสิบแล้วแหละ
นี่นี่เพื่อนๆนี่ น้ำหนัก ที่เราบรรทุกมาเมื่อกี้สี่เกียนยี่สิบแปดถังแล้วเรามาที่นี่ทำไมพี่
เยี่ยว
อ้าวไม่
ปวดเยี่ยวมันจะเยี่ยวปะล่ะ
ไม่เป็นไรครับ เนี่ยครับเพื่อนๆเสร็จแล้วเนี่ยเราเอาไปให้เสียบูนเซ็นปุ๊บแล้วเขาเก็บ แล้วเขาเอาใบนี้มาให้เราพร้อมเบิกเงิน ถ้ายังไม่เบิกก็รอมาเบิกทีเดียวก็ได้ครับก็แค่นี้แหละขั้นตอนการขายข้าวนะ อ่าโอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่เราไปขายข้าวนะฮะ สี่เที่ยวแล้วนะครับเที่ยวนี้เที่ยวที่สี่ไอ้คันน้ำเงินอะไปสองเที่ยวไปแล้วสวนเราไปแต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะเต็มสองคันแล้วสองอุ้ม ไปโอเต็มมาเท แล้วก็รถลากก็ไปต่อเลย ยาวๆไปฮะยาวไป แต่ยังเหลือบนอีกนะครับ ตะลือมาแล้วมัวไปจุดฟางอ่ะนุ่นอยู่กับนั่นนะเกี่ยข้าวอยู่นะฮะ อ่าเทกันไป อ่าโอเคครับเพื่อนอีกเที่ยวนึงแล้ว จับเที่ยวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ฮะ คันนี้เที่ยวสาม หกเที่ยวแหละเดี๋ยวมาอีกคันนึง
นี่อะไรเป็นอมพอดี
อืม
เป็นเกี่ยว
นี่ยังเหลืออีกเป็นอุ้มนะครับเนี่ยอันบน
เก่งเลยไปไหนไม่ได้
เนี่ย ยี่สิบกว่าเกียน สบายสบาย ยี่สิบเกียนตีไปเลย นี่ฮะแล้วก็นู่นเดี๋ยวคันนู้นย้ายไปโรงงานอีกเจ้าหนึ่งนะครับเดี๋ยวคันนี้ก็เกี่ยวเสร็จก่อน เดี๋ยวให้เขาไปกับตะหลงก่อน ไปครับเพื่อนนานๆเก็บอุ้มแล้ว อ่ะตะลือลุยต่อ เต็มกล่องครับ เที่ยวแรกราคา เจ็ดพันหกเที่ยวสองเจ็ดพันเจ็ดเที่ยวสามเจ็ดพันแปดขึ้นมาเที่ยวละร้อยครับ อ่าโอเคเพื่อนนั้นๆย้ายงานหนีเราแล้ว นี่สิบล้อเตี้ยขึ้นง่ายๆสบายๆ ต่ำ นี่ครับขึ้นง่ายเลย โอเคไปโอเคเพื่อนเราขึ้นมาดูบรรยากาศบนรถบ้างนะฮะ อันนี้ค่อนข้างดีนะข้าว อันนี้ดีนะลือทั้งละทั้ง อันนั้นทั้งล่างๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว
โชคน้ำ
อ๋อทางล่างโชคน้ำจัดเหรอ
ทางบนแก่งกว่า
เนี่ยเนี่ยแกดูแก่ง
หน้าน้ำเยอะอะ อ่า
โอ้ข้าวเป็นเกวียนแล้วนะฮะ ไหลพอได้ อ๋อโอเคเพื่อนเกี่ยวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะนี่ได้ไปโผล่หนึ่ง บ่าเทให้รถปิกอัพไปแล้วนะครับ เดี๋ยวหลบรถให้พี่เขาหน่อย ไป ไป ก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับไปเดี๋ยวมาขึ้นเทรลเลอร์กันจบงาน โจโจ้กันไปนี่ ราคาขึ้นมาเที่ยวละร้อยเที่ยวเมื่อกี้ได้แปดพัน แดดร้อนโคตรเลยเพื่อนๆ อ่ะโอเคครับเพื่อน ขึ้นเทรลเลอร์กัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมผมเสมอมานะครับ โอ้ฟางติดเลย จะลื่นจะลื่นเพื่อนๆมีฟางพอกแท็กเยอะ ฟางกับขี้โคลนนะฮะ อ่ะโอเคครับเรียบร้อย ไปแล้วจ้ะสวัสดีครับ